ที่เรือนชานณบ้านบูเกลอ ใต้โคนม่วงยืนต้นละเมอเพ้อใจหวาม ปลิดใบปลิวร่วงหล่นระคนความ อาวรณ์อ่อนเอนผ่อนตามถามเรื่องราว ทุกแน่ๆแท้ๆที่ว่าทุกสุข ระดมปลุกคืนวันก่อนให้ร้อนเผา เสียงอื้ออึงมึงกูอยู่ยืดยาว พ่อแม่เกลอปรนเปรอเฝ้าหาข้าวปลา โอ้อิ่มอุ่นในอารมณ์ผสมอ่อน เกลอบอกอย่าอ่อนซอนแววเพียงเสียงลมฟ้า เหล้าในแก้วผสมแล้วซึ่งโซดา เกลอจัดหามาให้ด้วยใจคนึง ลมตะวันออกบอกบ่นถึงคนเศร้า จรจากเย้าเหงาอยู่รู้สูมาถึง จึงหอบเอาบทเพลงกรกวีกล่าวมาเคล้าคลึง หวังประหนึ่งให้ประโลมโหมคำชม ระหว่างทางลางเลือนเหมือนลิขิต วิปริตผิดแผกจำแนกขม ท่อตัววีหม้อน้ำรั่ว กลัวระบม ความระทมเข้าห่มรอบกรอบอาลัย ยิ่งดุดันรีบเร่งยิ่งเซ็งแซ่ ให้คิดถึงคนงามแม่แน่นอนคงอ่อนไหว ในคืนเปลี่ยวเดียวดายไม่มีใคร โอบอุ่นไอให้อุ่นคุ้นเคลียคลอ จนมาถึงการวิถีกาลีอุทก ให้ระหกระเหินเหมือนเดินขอ ความช่วยเหลือเผื่อแผ่มีแค่พอ เอารถออกจากบ่อที่ตกไปในป่ามะนาว เช้ารุ่งสางที่สว่างอยู่ในวัด เมื่อคืนจัดหาที่นอนซ่อนความหนาว ตีดตีดเสียงโทรศัพท์เตือนเหมือนหิวข้าว จึงลุกขึ้นจำอ้าวมองรถลาวะไม่น่ามอง เดินไปหยิบบุหรี่ที่เหลือเฟือในรถ ควานหาไฟแช็กทั้งหมดหดหายคล้ายลอยล่อง เห็นภิกษุขาจารพ่นควันฟ่อง จึงทอดน่องหน่วยนาฏขออนุญาตอาจเอื้อมไฟ นั่งบนม้าหินอ่อนย่อนอารมณ์ณโคนม่วง ใต้เงาสวงแสงสุรีนิโปรยใส แดดอ่อนๆอากาศอุ่นๆละมุนละไม ไม่มีใครรบกวนใจให้หม่นมัว แวบคะนึงถึงความหมายในชีวิต ระคนคิดหมกมุ่นขุ่นสลัว สุดๆแล้วมนุษย์วิมุตทั่ว ต้องเกลือกกลั้วสุดท้ายอยู่ในเตา